กลายเป็นเรื่องร้อนฉ่านะคะคุณผู้ชมคะเมื่อพระเอกหนุ่มของเราอย่างหนุ่มแน็กชาลีนะคะก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวนี่แหละก็ออกมาโพสต์ภาพข้อความนะคะลงในช่องทาง TikTok ส่วนตัวถึงสาเหตุนะคะที่ไม่ทำงานร่วมกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวแล้วโดยก็ได้มีการนะคะระบุชัดเจนค่ะว่ามีปัญหากันเรื่องเงินนะคะซึ่งอีกฝ่ายนะคะนำเงินมาคืนในส่วนที่มีหลักฐานชัดเจนแล้วพร้อมทั้งเตือนนะคะอย่าพิมพ์ด่าใครค่ะเพราะอาจถูกฟ้องได้พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นนะคะผมก็คนเฮียคนนึงครับขอโทษแม่ครับนี่ก็กลายเป็นเรื่องราวดราม่านะคะคุณผู้ชมคะที่ต้องบอกเหมือนกันว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะรวมถึงแฟนคลับต่างติดตามเรื่องราวดังกล่าวนี้อย่างมากมายซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนี้จะจบลงยังไงค่ะเพราะว่าทางด้านของแน็กชาลีเองนี่แหละคุณผู้ชมเจ้าตัวก็ยังคงไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะหรือว่าพูดถึงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดตั้งแต่ที่เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ทำงานกับอดีตผู้จัดการแล้วนะคะต่อมาเองนะคะทางด้านของมดดำคชาภาค่ะก็ได้สอบถามนะคะไปยังปูค่ะและมีการเล่าข่าวนะคะว่าเรื่องเป็นเพราะตกลงเรื่องเปอร์เซ็นต์ไม่ลงตัวนะคะจึงแยกย้ายกันแต่กลับถูกแฟนคลับแน็กนะคะตีกลับขณะที่ปูค่ะอดีตผู้จัดการส่วนตัวก็ได้ออกมาชี้แจงเช่นกันนะคะว่าเรื่องเงินที่ถูกพาดพิงถึงนั้นนะคะคือเงินภาษีที่เคลียร์กันแล้วเธอไม่ได้เอาเงินที่ไม่ใช่ของตัวเองนะคะไปใช้ส่วนตัวแต่อย่างใดส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์นะคะก็เป็นเพราะว่าถูกลดจากที่ตกลงกันในตอนแรกหลังจากที่รายได้ของบริษัทเพิ่มขึ้นนะคะทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจแยกตัวออกมาและล่าสุดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของมดดำคชาภาเนี่ยค่ะก็ออกมาเปิดใจอีกครั้งนะคะโดยเจ้าตัวเนี่ยก็เผยนะคะว่าไม่ได้ติดต่อแน็กมานาน ห้าถึงหก เดือนแล้วตนเองก็พยายามไลน์ไปหานะคะแต่ก็ไม่ตอบซึ่งมดดำก็บอกนะคะว่าเป็นห่วงตลอดนะคะไม่ได้เจอมาเกือบครึ่งปีแล้วติดต่อแค่กับอดีตผู้จัดการส่วนตัวนะคะส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องครอบครัวและมันก็เป็นปัญหานะคะจากการที่เคยร่วมงานกันจึงไม่กล้าไปยุ่งนะคะตอนที่รายงานข่าวค่ะจากการสอบถามทางปูนะคะแน็กเองก็ไม่ได้มีการตอบสนองอะไรเพราะว่าไลน์ไปไม่อ่านซึ่งการหายไปนี้นะคะไม่นับว่าเป็นการผิดปกติเรื่องของการเป็นคนกลางนะคะที่ต้องอ่านข่าวตนเองก็ทำอะไรไม่ได้นะคะต้องทำหน้าที่ต่อไปค่ะก็ไม่ได้กลัวนะคะว่าคนจะหาว่าเข้าข้างฝั่งปูเพราะว่านะคะตนเองก็ไม่ใช่คนตัดสินอะไรนะคะมดดำก็บอกด้วยนะคะว่าตนเองกับปูก็เคยทำงานกันนะคะไม่เข้าข้างนะคะฝั่งไหนเพราะไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะคะและคงไม่ต้องเป็นกาวใจให้ใครค่ะอีกทั้งยังนะคะมดดำเนี่ยยังพูดด้วยเหมือนกันนะคะว่าจะรับรองว่าแน็กเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะคะไม่ใช่คนที่ออกมาพูดอะไรเรื่อยเปื่อยไม่ใช่คนคิดร้ายกับใคร แต่หลายคนอาจจะเข้าไม่ถึงเขาอยู่กับหมาแมวนะได้แต่ตอบไลน์มดดำไม่ได้ไม่มีใครนะคะอยากให้ใหญ่โตติดต่อไม่ได้จะให้กำลังใจยังไงดีเพราะว่าการที่แน็กบอกนะคะว่าไม่รับงานคือไม่รับจริงๆค่ะก่อนจะบอกผ่านสื่อนะคะว่าเป็นกำลังใจให้น้องคิดถึงน้องค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของมดดำคชาภานะคะพี่คนสนิทของหนุ่มแน็กชาลีอีกคนได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะพูดถึงเรื่องราวนะคะข่าวสารดราม่าของหนุ่มแน็กชาลีที่เกิดขึ้นนะคะกับอดีตผู้จัดการก็เอาเป็นว่าแหละคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องนี้เองนะคะทางด้านแน็กชาลีเนี่ยเจ้าตัวก็ยังคงไม่ได้ออกมาพูดถึงแต่อย่างใดนะคะพร้อมกับนะคะเจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้อันนี้ก็ต้องรอฟังความจริงนะคะรอฟังจากปากของหนุ่มแน็กชาลีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ